สวัสดีค่ะ หญิงดาพาชมค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมภาพบรรยากาศนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
มืออื่นไปบ้านน้องแค้น พี่น้องสิได้พ่อครับแอนอรดีพร้อมเด้ ฮะ แอนอรดีเป็นไผ
แอนอรดีเป็นไผแอนอรดีเป็นไผ
เอา
ไปฟังคำตอบของบอสกันเลยจ้า
มืออื่นจังสิหูคำตอบมือนี้ว่าท่านได้ตอบ ฮะ ผู้สาวผมนี่นะ เอา เอามืออื่นมืออื่นไปมืออื่นไปมืออื่นไปสิบอกให้ฟัง มือนี้ พี่น้องสิได้พ่อครับแอนอรดีพร้อมเด้ อรดีเป็นไผ เอา มืออื่นจังสิหูคำตอบมือนี้ว่าท่านได้ตอบ ฮะ ผู้สาวผมนี่นะ เอา